วันนี้กวาดใบไม้ในแต่ละวันของเราคือกิจวัตรหน้าที่ของพระสงฆ์ในแต่ละวันนั่นเองนะคุณโยม เรากวาดใบไม้เราก็มีความสุขไป ใครเขาบอกว่ากวาดใบไม้เกิดชาติหน้าชั้นใดก็น่าจะตาจะหล่อ หล่อเหลาสวยงดงามนั่นเอง เหมือนเราทำอะไรให้สะอาดก็ตาม หน้าที่เราก็จะสวยสดงดงาม หน้าที่ของเราสิ่งที่เราพึงทำคือทำความดีนะคุณโยม เราอย่าไปทำผิด ทำความชั่วประพฤติผิด สิ่งไหนไม่ดีเราอย่าไปทำนะคุณโยม อาตมาก็มีข้อคิดเตือนใจมา อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน การที่เราจะพึ่งตนได้ เราก็ต้องอาศัย บุญของตนเอง อย่าพึ่งไป ฝากเขา เรารู้จักหน้าที่ของเรา ทำในสิ่งที่เรา ประพฤติปฏิบัติมา เราก็จะได้บุญแล้ว ถ้าเราไม่ทำใครเราจะเอาบุญมาให้เรา ถ้าเราไม่รู้จักทำบุญ บุญมันเกิดจากการเราที่เราทำ นี่ดูใบไม้ในแต่ละวัน ฤดูใบไม้ร่วงด้วย กวาดใบไม้แล้วเราพิจารณาว่า สติต้องมีสติ ทำอะไรก็ต้องมีสติ ห้ามสติหลุดเด็ดขาดนะคุณโยม นี่นะคุณโยม ใครได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอ ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทั้งสี่ประการ มีความสุขกายสบายใจ เจริญด้วยจตุตพิตพรชัยทั้งสี่ประการ ให้อยู่รอดปลอดภัย ใกล้จะถึงปีใหม่เข้ามาแล้วคุณโยม วันลอยกระทงก็จะถึงมาแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ วันลอยกระทงก็วันจันทร์หน้าที่จะถึง วันนี้ก็ขอให้ญาติโยม อยู่แบบมีความสุขกายสบายใจ เราทำคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญ